ได้ข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม้จะมานำเสนอคั่วกลิ้งหมูสามชั้นค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ หมูสามชั้น พริกแกงคั่วกลิ้ง กะปิ พริกสด พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด น้ำตาล น้ำปลา ตั้งกระทะใส่เนื้อหมูลงไปผัดค่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่ามันเป็นหมูสามชั้น คั่วให้น้ำมันออกเลยค่ะ คั่วเขาจนเนื้อหมูออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องแกงคั่วกลิ้งลงไป ตามด้วยกะปิค่ะ แล้วเราก็ผัดคั่วให้หอมเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าเขาแห้งมากๆเราก็เติมน้ำได้นิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็คั่วเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ใส่พริกสด พริกไทยอ่อน แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็คั่วไปอีกค่ะ ใส่น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็คั่วให้หอมเลยนะคะ แล้วเราก็คั่วไปเรื่อยๆค่ะ คั่วให้เขาหอมเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ
เรามาชิมกันเลยนะคะ ได้ข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเลยค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูอร่อยๆ กดติดตามเพจ More Delish IG _moredelish TikTok moredelishofficial และกดติดตามช่อง More Delish กันด้วยนะคะ